สวัสดีค่ะ นางกนกอรตรีไวย นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการรักษาราชการแทนเกษตรอำเภอถ้ำพรรณรานะคะ ก็ส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรอำเภอถ้ำพรรณราเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ตำบล ประกอบด้วยตำบลถ้ำพรรณรา ตำบลคลองเส และก็ตำบลดุสิต มีทั้งหมด 29 หมู่บ้านนะคะพื้นที่ทำการเกษตรก็ประมาณ 65,000 ไร่หลักๆก็จะเป็นยางพารา 55,000 ไร่ รองลงมาก็คือปาล์มน้ำมัน 6,000 ไร่นะคะ เกษตรกรส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพทำสวนนะคะ ค่ะสำหรับโครงการเกษตรมูลค่าสูงของอำเภอถ้ำพรรณรานะคะ ก็อย่างที่ทราบว่าอำเภอถ้ำพรรณราเรานี่มีพืชหลักก็คือยางพารา รายได้ส่วนใหญ่ก็คือมาจากอาชีพยางพารา แต่ว่าเนื่องจากราคาผลผลิตอาจจะมีช่วงที่ว่าราคาต่ำลงมา หรือว่าฤดูกาลที่ว่าฤดูฝนยาวนานนะคะทำให้มีการส่งเสริมการจัดทำอาชีพเสริมในพื้นที่นะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการสนับสนุนการปลูกพืชสมุนไพรทีนี้เราพัฒนาเกษตรมูลค่าสูงก็คือ โดยการไปดูที่กลุ่มหมู่บ้านไหนนะคะ ที่ว่ามีการผลิตพืชสมุนไพรและพร้อมที่จะแปรรูปทางคณะกรรมการนะคะ กรรมการหมู่บ้าน และก็ทีมงานของกระทรวงเกษตรนะคะ อาสาสมัครเกษตร และก็ผู้นำเรารวมถึงอบตท้องถิ่นนะคะ ก็ได้คัดเลือกของหมู่ 8 คลองศรีนะคะ ของตำบลถ้ำอำเภอถ้ำพรรณรานะคะ เพื่อพัฒนาพืชสมุนไพรเพื่อเป็นการเกษตรมูลค่าสูงนะคะ ทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำไม่ว่าจะเป็นการปลูก การแปรรูป การบรรจุ และก็การนำไปจำหน่ายค่ะ ค่ะสำหรับการดำเนินการบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ของเกษตรมูลค่าสูงของพื้นที่ของอำเภอถ้ำพรรณรานะคะ ก็เริ่มตั้งแต่การผลิตนะคะ การผลิตก็คือความรู้ในการปลูกพืชสมุนไพรนะคะ ก็ได้รับความรู้จากมทรศรีวิชัยพื้นที่ทุ่งใหญ่นะคะ ให้ความรู้ในการคัดเลือกสายพันธุ์ การปลูกร่วมกับพัฒนาที่ดินก็แนะนำการใช้ปุ๋ย การผลิตปุ๋ยหมักใช้เองนะคะ แล้วก็พอไปถึงการแปรรูปนะคะ ก็ได้มทรศรีวิชัยมาสอนเรื่องการแปรรูปนะคะ ร่วมกับถ้าเกิดว่านอกจากพืชสมุนไพรแล้วก็จะมีเรื่องด้านการประมงนะคะ ก็จะมีประมงมาช่วย แล้วก็เรื่องบรรจุภัณฑ์นะคะเขาก็มีมทรพัฒนาให้รวมไปถึงการตลาด การตลาดนี้ก็จะมีสำนักงานเกษตรทุกขั้นตอนนะคะ ก็จะเข้าร่วมแล้วก็ในขั้นตอนของการตลาดนี้ก็จะมีศูนย์ดิจิทัลชุมชน และก็กศนอาจจะมาช่วยในเรื่องการทำตลาดสินค้าออนไลน์ การแนะนำผ่านทาง Shopee อะไรนะคะ สื่อสารออนไลน์ว่าจะใช้ยังไงที่จะขายสินค้าได้ค่ะ
สวัสดีครับกับผมสิทธิโชค วงศ์นะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านนาเยะใต้นะครับ หมู่ที่ 8 ตำบลคลองเสอำเภอถ้ำพรรณรา จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นหมู่บ้านขนาดเล็กนะครับ มีพื้นที่ประมาณ 1,000 ไร่นะครับ แล้วก็มีประชากร 262 คนนะครับ ใน 86 ครัวเรือนก็ประชากรส่วนใหญ่นะครับ ก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ สวนยางพารานะครับเป็นหลักและก็สวนปาล์มน้ำมันและสวนผลไม้นะครับ หมู่บ้านของเรานะครับก็มีความพร้อมนะครับในการเข้าร่วมโครงการ ขับเคลื่อนพัฒนา เกษตรนะครับ เพื่อพัฒนา ผลผลิตนะครับ สินค้าในของหมู่บ้านนะครับ ให้มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับ และก็เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านนะครับ ในระดับต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ พัตราพรวูวงศ์นะคะ เป็นอาสาสมัครเกษตรของหมู่ที่ 8 ตำบลคลองเส อำเภอถ้ำพรรณราค่ะ หน้าที่ โดยรวมก็คือประสานงานเกษตรกรในหมู่บ้านกับ องค์กรแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ทั้งจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานด้านการเกษตรเพื่อนำไปพัฒนา ให้มีความ ยั่งยืน แล้วก็ทั้งถ้าเกิดมีการประสานประชาสัมพันธ์ แล้วก็ แก้ไขปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับการเกษตรให้กับเกษตรกรในพื้นที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพันนีวูวงศ์เป็นประธาน กลุ่มเครื่องแกง บ้านนาเยะใต้ค่ะ มีสมาชิกทั้งหมด 43 คน มี ทุนหมุนเวียนอยู่ตอนนี้ก็ 38,000 บาทค่ะ ก็มีเครื่องแกง แกงส้ม แล้วก็เครื่องแกงพริกค่ะ ค่ะ มีแกงส้มและแกงพริกค่ะ ในสมาชิกกลุ่ม ซื้อกันแล้วก็ขายทางเพจ ทาง บางทีก็ส่งไปต่างจังหวัด ก็มีค่ะ
สิ่งที่กลุ่มต้องการนะคะคือการตลาดค่ะ เพราะช่วงนี้เราก็ได้มีสมาชิกก็ ช่วยกัน ขายนะคะทางเพจทาง Facebook ทางไลน์กลุ่มของจังหวัดนะคะ เราก็ได้ ส่งทางนั้นแล้วก็อยากให้เพิ่มเติมคือ packing นะคะอยากจะแบบเอาแบบเป็น ซองที่ขนาด อย่างละหนึ่งแกงประมาณนั้นค่ะ เหมือนส่งเซเว่นหรือว่าตามห้าง ต่างๆนะคะ เราก็อยากจะมีการพัฒนาแบบนั้น ต้นทุนเราต่ำนะคะ อยากให้หน่วยงานแต่ละหน่วยงานเข้ามา ช่วยดูแลในจุดนี้ด้วยค่ะ เพราะของเราก็ทำอยู่ประมาณ 10 ปีแล้วค่ะ ในจุดนี้เราก็พัฒนาเรื่อยๆ ทางมทรศรีวิชัยก็ ติดต่อมาทางเกษตรเกษตรก็มาที่กลุ่มแม่บ้านเราก็ได้ผลิต บรรจุภัณฑ์แบบนี้แล้วก็ตลาดก็ยอมรับนะคะ